จะ มาเล่น Roblox Mode Pet Simulator นะคะ EP ที่ 1นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มไข่กันนะคะ เพราะว่าวันนี้แทนก็คือแบบ ผ่านวันอีสเตอร์มาเนี่ยก็คือแทนจะ เอามาได้3ตัวนี่แหละ มีตัว common ไหมวะ ก็คือแบบ เดี๋ยวแป๊บนึง ออกกลับไป อะไรนะเขาเรียกอะไรนะสวรรค์ ที่ จะไปที่ ล็อบบี้อันนี้ ล็อบบี้ อันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเพราะว่า เราจะไปส่งของนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการฟาร์มเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าการฟาร์มเนี่ยมันก็ฟาร์มยากเหมือนกันเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากฟาร์มหรอกแต่แบบมันต้องฟาร์ม แต่คือ มันจะแบบค้างๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเราอะไม่ได้ รอแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ common มันต้องมี common ด้วยนะไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี common ขอ common ด้วยแหละนะ อันนี้แบบมันบินขึ้นไปเก็บได้นะคะ ทำไมไม่แบบสีทอง ทำไมสวรรค์สีเขียวเราขึ้นไปแล้วสิ อันนั้นเป็นสวรรค์2 1เราขึ้นไปแล้ว เราจะไปสีทองดีกว่าเนาะเพราะว่า สีทองเธอเองก็คือขึ้นไปนะคะแต่แทนลืมแล้วว่าไปไหนเนาะ ออกกลับไปที่โลกเดิมลืมแทนลืมนะคะ โลก2อ่ะทุกคนโลก2เนี่ยก็คือจะเป็นอันนี้นะคะก็จะคือขีด2นะคะ ขีด2เนี่ยก็คือ ขีด2เนี่ยแทนไม่ใช่ตอนที่แทนเริ่มคลิปไหมวะ ใช่ไหมวะ จำไม่ได้แม่งแบบก็คือ ใช่ เราก็คือสีฟ้าแล้วเนาะ สีฟ้ามันคือตัวที่ดีแล้วล่ะค่ะ โอเคเรา นะคะ อันที่สองเนี้ยรู้สึก เราไป อันที่สามนี้ไม่ใช่ว่าเราไปแล้วเหรอ อ๋ออันที่สามนี้มันคือ ไปที่สลัมเดอร์นะแผ่นไปแล้วเนาะแต่ โอเค เราต้องใช้ ก็คือ ก็คือสัตว์เลี้ยงที่เทนเก็บมาถึงตอนนี้นะคะก็จะ นี่ค่ะ ที่ซื้อไข่อ่ะเราจะแบบ มันมีไข่แล้วใช่ไหม ตัวสุดท้ายเราจะมี แต่ เนี้ยมันต้องใช้ แล้วก็ ที่สุดท้ายมันต้องใช้ ล้านเลยนะเป็นล้านนะเป็นล้านเลยอะ เพราะว่าการฟาร์มเราเนี่ยก็คือมันได้300เลย เดี๋ยวแทนจะ นะคะ ถ้าฟาร์มมาได้10แล้วเนาะ แล้วก็ฟาร์มไปเพื่อไปเปิดประตูเลย ขอหาตัวละครที่มัน เยอะดี เราเอาพึ่งตกลงไป พึ่งตกลงไปเราก็จะใส่ เจ้าตัวนี้เข้ามา เห็นไหม โอ้ยกล้วย กล้วยมันคืออะไรอะกล้วย สงสัยมากสงสัยกล้วยสงสัยกล้วยมาก อ้าวกล้วยมีแค่อันเดียวเหรอ อ๋อ อันนี้เจอกล้วยสองอันแล้วนะ เอาใส่แต่ ก็ฟาร์มไปด้วยที่เพลินนะ ถ้าสงสัยมากว่าข้างในอาจจะเป็นอะไรเนาะ เออว่ะ เข้าไปได้ เฮ้ยเข้าไม่ได้ทำไม อันนี้มัน เฮ้ยเอา ที่ทำไมเข้าไปได้แล้ว แต่แค่ที่สุดท้าย คือแบบฉันก็มีเฮ้ย Your hair ไอ้ต้องใช้1 ดีนะคะ ฉันก็ต้องเก็บให้ถึง100เดี๋ยวมันเป็น ตัวสุดท้ายนะคะแล้วก็ เรากันแล้วเราก็จะไปโซนอันนี้ค่ะ โซนนี้เลยนะคะ แล้วก็จะต้องมากดล็อกกันแล้วก็ต้องใช้อีก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อันนี้ไม่นับได้ไหมหน่วยสิบเอ้ยอัน ร้อยพันหน่วย พัน หมื่นแสนล้าน โปรเจกต์โอ้ไม่ก็คือมันต้องใช้เยอะมากอะ คืออันนี้ไม่ครบอะ คือถ้าแบบมันซื้อไปมันก็คงจะแบบ ราคามันจะตกลงไปเลยอะ ใช่ไหม ราคามันจะไม่ครบอะ